สวัสดีค่ะ อันนี้ให้ทุกคนมาเรียกนะ หนูมีแค่สามอัน ทุกคนให้หนูระบายอันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวควรหนูระบายก่อนแล้วกันนะคะ
น้องหนูจะว่าระบายอะไรโชว์ก่อนโชว์เป็นมีอะไรบ้าง
นี่นี่ค่ะ ใครรู้ชื่อมันบ้างอ่ะหนูไม่รู้เขาเลย
จ้า
อันนี้รถนะคะ
จ้า
และอันนี้ไดโนเสาร์ต้นไม้บอกต้นไม้ต้นไม้
น้องๆจะระบายอะไรวันนี้
เอิมเอาไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วกันหน้าแรกเลยเห็นไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
ระบายกันเลยค่ะอย่าพูดมาก ไดโนเสาร์เป็นน้องอะไรดีนะ ขอเป็นสีเขียวแล้วกัน อันนี้สีเขียวมิ้นท์ค่ะ ระบายกันเลยนะคะ ตืดตืดตืด เอาขอระบายตรงขุดขาก่อน ตืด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 อันนี้ระบายอันนี้ด้วยนะ
วันนี้ระบายไดโนเสาร์
บอกต้นไม้ต้นไม้ไง
จะต้อง
อันนี้เป็นรูปลายหนูขอเป็นสีนี้แล้วกัน
จ้า ดูสิมันจะออกมาสวยไหม
ไม่เอาสีแดงแล้วค่ะ สีแดงมันหักนะ เอาสีอื่นก็ได้ ไม่ใช่สีแดงก็ได้แหละ หนูขอหนูไปเลือกเยอะไปหน่อยนะ อันนี้ก็สีไม่ดีเลย มีแต่สีหักค่ะ หาเจอแล้วค่ะ ระบายกันต่อเลย
ไดโนเสาร์สีม่วง
หนูก็ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์สีม่วง หนูก็แค่ระบายเล่นไปเฉยๆนั่นแหละค่ะ
นี่
นี่
น้องตั้งใจมากเลย
อันนี้จะเป็นหนูขอคิดเป็นอะไรดี ก้อนเมฆแล้วกันค่ะ
ก้อนเมฆหรือเปล่า
คุณก้อนเมฆเดี๋ยวหนูต้องหาสีฟ้าแล้วแหละ นี่เจอสีฟ้าแล้วเจออย่างไวเลย อันนี้ใช่ก้อนเมฆเปล่าเดี๋ยวหันให้ดูตรงนี้เลย ตอนนี้เรา
ใช่ใช่ ก้อนเมฆอันนี้อะไรนะ
เราให้ นี่อันนี้ไดโนเสาร์เป็นสีเขียวมิ้นท์อันนี้ก็เป็นสีม่วง อันนี้ก็เป็นก้อนเมฆนะคะ
อันนี้คืออะไร
ก็ต้นไม้ไงไม่รู้หรอก ขอเป็นต้นไม้สีเข้มแล้วกันนะคะ อุ้ยน้องไดโนเสาร์โดนเปี้ยนแล้ว
<laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ถ้าจะให้ทุกคนดูไวๆไง
ไม่เป็นไร เน้นเน้นสวยไว้ก่อนค่ะ รีบมาก นั่นแหละค่ะ
ต้นไม้ เอาเอาเป็นหญ้าหรือต้นไม้ดีเอ้ยหรืออะไรล่ะหรือดินดี
ระบายให้หมดละ ระบายให้หมดนะ นี่ไง ช่วงนี้ นี่
หนูขอเป็นหญ้าแล้วกัน
อ่าเอาไปกลับให้น้องได้เห็นก่อนว่ามันจะได้ระบาย มีที่ระบายด้วย
อืมไม่มีสีน้ำตาลเลย ไม่เป็นไรสีอื่นก็ได้เนาะ
เดี๋ยวคุณพ่อเราให้ถ้ามันหักอ่ะ
นี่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 นะคะ นี่มีหญ้าด้วย อ้าวคุณไดโนเสาร์ไม่มี กระบายครับคุณไดโนเสาร์ว่าคุณไดโนเสาร์มัน
โอ้มันอยู่
มันเริ่มมีสีสันแล้วค่ะ
ข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นหญ้าไง
มันมีหญ้าด้วยหรือ
อืมสมมติก็เป็นหญ้าเขาไม่บอกว่าอันนี้เป็นสีอะไรไง ต้นไม้นี้แปลกๆเขาว่ามันเป็นสีทองหนูหาไม่เจอน้ำตาล
ใกล้แล้วยังใกล้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเข้มกันไม่ได้เดี๋ยวสีหญ้าจะไม่เหมือนกันต้องได้ระบายเจ็บมืออีก
ไหนไหนคุณพ่อจับไปทำไมมันจะมองไม่เห็น
นี่ค่ะมันอาจจะยากแปลกๆหน่อยที่ว่า
โอ้ยแม่ หน้าแปลกๆหน่อยอันนี้ฝีมือของน้องโยเกิร์ต
หนูรีบ อันนี้หนูรีบให้ดูนะคะก็เลยสีมันแปลกๆหน่อย
นี่สวยไหมเอ่ย
นี่นะ
อืม
ใครรู้ชื่อไดโนเสาร์ตัวนี้บ้าง
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องพ่อน้องโยเกิร์ตด้วยนะคะ รีบกดกันเลย ใกล้จะดังแล้ว